ซีรีส์บ้านเล็กในป่าใหญ่ เล่มที่ 8 ปีทองอันสุขสันต์ บทที่ 1 ลอร่าออกจากบ้าน บ่ายวันอาทิตย์อันแจ่มใส หิมะที่ปกคลุมทุ่งหญ้าสะท้อนแสงแดดเป็นประกาย มีลมโชยพัดมาจากทางใต้เบาๆ แต่อากาศยังหนาวมากเสียจนเลื่อนส่งเสียงเอียดเอียดขณะถลายไปตามพื้นหิมะที่จับตัวแน่นแข็ง กีบเท้าม้าทำให้เกิดเสียงทึบๆดังกุบกับกุบกับ ส่วนพ่อไม่พูดอะไร ลอร่า นั่งอยู่ข้างพ่อบนไม้กระดานที่วางพาดบนเลื่อน เธอเองก็ไม่พูดอะไรเหมือนกัน เพราะไม่มีอะไรจะพูด เด็กสาวกำลังออกเดินทาง ไปเป็นครูสอนหนังสือ เมื่อวานเธอยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลย ตอนนี้เธอกลายมาเป็นครูเสียแล้ว มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เสียจนลอร่ายังอดคิดไม่ได้ว่าพรุ่งนี้เธอต้องไปโรงเรียนพร้อมแครี่น้องสาวของเธอ และนั่งเรียนข้างไอดาบราวน์ แต่พรุ่งนี้เธอจะต้องไปเป็นครูสอนหนังสือแล้ว ลอร่ายังไม่รู้เลยว่าจะสอนอย่างไร เด็กสาวไม่เคยสอนหนังสือมาก่อน เธอยังอายุไม่ถึง 16 ปีเลยด้วยซ้ำ แม้จะอายุ 15 แล้ว แต่เธอยังเป็นเด็กอยู่เลย และตอนนี้ก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองเด็กลงไปอีก ทุ่งหิมะ รกร้างว่างเปล่า ก่อตัวเป็นเนินสูงๆต่ำๆ แผ่กว้างออกไปรอบๆตัว ท้องฟ้าใสสูงลิบเหนือศีรษะปลอดโปร่งไร้ก้อนเมฆ ลอร่าไม่ได้หันหลังกลับไปมอง แต่ก็รู้ว่าออกจากเมืองมาไกลหลายไมล์แล้ว ป่านี้มันคงกลายเป็นจุดสีดำเล็กๆ บนทุ่งสีขาวโล่งกว้างไปแล้วแหละ แม่ แครี่ และเกรซ คงนั่งกันอยู่ภายในห้องอันอบอุ่นในบ้าน ซึ่งอยู่ไกลแสนไกล ยังอีกหลายไมล์ กว่าจะถึงชุมชนบรูสเตอร์ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองถึง 12 ไมล์ ลอร่าไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร เธอไม่รู้จักใครที่นั่นเลย เธอเคยเจอมิสเตอร์บรูสเตอร์แค่ครั้งเดียว ตอนที่เขามาจ้างเธอไปสอนหนังสือที่โรงเรียน เขาเป็นชายร่างผอม ผมสีน้ำตาล เหมือนคนที่อพยพมาตั้งรกรากทั่วๆไป แถมเขายังไม่ค่อยเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังเลยด้วย พ่อนั่งมองทางทอดไกลเบื้องหน้า มือที่สวมถุงมือจับบังเหียน และคอยส่งเสียงกระตุ้นพวกม้าเป็นครั้งคราว แต่พ่อรู้ว่าลอร่ารู้สึกอย่างไร ในที่สุดพ่อก็หันหน้ามาหาเธอ แล้วพูดราวกับรู้ว่าเด็กสาวกำลังหวาดหวั่นในสิ่งที่กำลังจะมาถึงวันพรุ่งนี้
ว่าไงลอร่า ตอนนี้ลูกเป็นคุณครูแล้วนะ เห็นไหมล่ะ เราบอกแล้วว่าลูกเป็นได้แน่ แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้
พ่อคิดว่าหนูทำได้จริงๆหรอคะ ลอร่าถาม สมมุติว่า แค่สมมุตินะ ถ้าพวกนักเรียนเห็นหนูยังเป็นเด็ก แล้วไม่เชื่อฟังหนูล่ะคะ
ลูกทำได้อยู่แล้วล่ะ
พ่อย้ำให้เธอมั่นใจ
เวลาลูกมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไร ลูกก็ทำมันสำเร็จเสมอใช่ไหมล่ะ
ก็จริงค่ะ ลอร่ายอมรับ แต่หนู ไม่เคยสอนหนังสือมาก่อนเลย
ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเจองานอะไร ลูกก็รับมือได้หมดเลยนี่
พ่อเอ่ย
ลูกไม่เคยท้อถอย ลูกจะตั้งหน้าตั้งตาทำจนกระทั่งงานสำเร็จลุล่วง เวลาคนเราทำอะไรบ่อยๆ มันจะติดเป็นนิสัย ความสำเร็จก็เหมือนกันแหละลูก
สองพ่อลูกเงียบกันไปอีกครั้ง เหลือก็แต่เสียงเลื่อนดังเอียดเอียดกับเสียงฝีเท้าม้าดังกุบกับบนพื้นหิมะแข็ง ลอร่ารู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย ที่พ่อพูดมันก็จริง เธอพยายามทำทุกอย่างมาตลอด และยังต้องพยายามต่อไป คราวนี้เธอก็ต้องสอนหนังสือให้ได้
จำตอนเราอยู่ห้วยพัมคริกได้ไหมแม่น้ำหวานครึ่งแก้ว
พ่อกล่าว
ตอนนั้นแม่ของลูกกับพ่อเข้าไปในเมืองแล้วเกิดพายุหิมะพอดี ลูกเลยต้องขนฟืนเข้าไปในบ้านเองทั้งกอง
ลอร่าหัวเราะเสียงดัง พ่อเลยพลอยหัวเราะไปด้วย เสียงของพ่อกังวานเหมือนระฆังใหญ่หลายใบ ตีพร้อมกันท่ามกลางความสงบเงียบเยียบเย็น ตอนนั้นเธอยังเล็กและหวาดกลัว คิดแล้วก็ตลกดี แต่มันก็ผ่านมานานนมแล้วล่ะ
นั่นแหละวิธีรับมือสิ่งต่างๆ
พ่อบอก
มั่นใจในตัวเองเข้าไว้ แล้วลูกจะผ่านทุกอย่างไปได้ ลูกต้องมั่นใจในตัวเองก่อน แล้วคนอื่นเขาถึงจะมั่นใจในตัวลูก
พ่อชะงักก่อนจะพูดต่อว่า
มีอยู่เรื่องเดียว ที่ลูกต้องระวังเอาไว้
อะไรคะพ่อ ลอร่าถาม
ลูกใจร้อนเกินไปแม่ตัวยุ่ง ลูกมักจะลงมือทำหรือพูดก่อนแล้วค่อยคิดทีหลัง ตอนนี้ ลูก ต้องหัดคิดก่อนแล้วค่อยพูดทีหลัง จำไว้นะ ถ้าลูกทำแบบนั้นได้ ลูกจะไม่เจอเรื่องยากลำบากอะไรเลย
หนูจะจำไว้ค่ะพ่อ ลอร่ารับคำเป็นมั่นเหมาะ อากาศหนาวมากเสียจนพ่อลูกไม่มีใจคุยกัน ทั้งสองซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มและผ้านวมหลายชั้น แล้วเดินทางมุ่งหน้าลงใต้กันไปเงียบๆ สายลมเย็นพัดมากระทบใบหน้า มีรอยเลื่อนจางๆทอดยาวเป็นทางอยู่บนพื้นเบื้องหน้า ไม่มีอะไรอื่นให้มอง นอกจากที่ราบสีขาวไกลสุดลูกหูลูกตา ท้องฟ้าสีซีดจางกว้างใหญ่ไพศาล และเงาสีครามของม้า ซึ่งทอดบดบังไม่ให้หิมะเบื้องล่างสะท้อนแดดวิบวับ ลมพัดผ้าคลุมศีรษะขนสัตว์สีดำของลอร่า สะบัดมาโดนหน้าโดนตาไม่หยุด ลมหายใจของเธอ จับตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็งเกาะอยู่บนผ้า ทั้งความเย็นและความชื้นเลยพลอยตีเข้าปากเข้าจมูกเธอไปด้วย ในที่สุด เด็กสาวก็เห็นบ้านหลังหนึ่งอยู่ข้างหน้า ตอนแรกเห็นเป็นแค่บ้านหลังเล็กๆ ก่อนจะขยายใหญ่ขึ้นเมื่อเข้าไปใกล้ ผ่านไปครึ่งไมล์ เธอก็เห็นบ้านเล็กๆหลังที่สอง และถัดไกลออกไป ก็มีให้เห็นเป็นหลังที่สาม จากนั้นก็ยังมีโผล่มาอีกหลังหนึ่ง รวมทั้งหมดเป็นสี่หลัง พวกมันตั้งอยู่ไกลกันและเห็นเป็นเพียงจุดเล็กๆบนท้องทุ่งสีขาว พ่อหยุดม้า บ้านของมิสเตอร์บรูสเตอร์ เหมือนเอาเพิงสองหลังมาประกบกันจนได้หลังคาหน้าจั่ว ตัวหลังคาบุเพียงกระดาษชุบน้ำมันดินเปลือยๆ หิมะละลายไหลย้อยลงมาตามชายคา แล้วจับตัวกลายเป็นแท่งน้ำแข็งใหญ่กว่าท่อนแขนของลอร่าเสียอีก พวกมันดูเหมือนฟันซี่แหลมๆขนาดมหึมา บางซี่ปักลงไปในหิมะ บางซี่ก็หักเหมือนฟันหลอ พวกเขาสาดน้ำล้างจานออกมาทางประตู บนพื้นหิมะ สกปรกรอบๆนั่นเลยมีก้อนน้ำแข็งฝังอยู่เกลื่อนไปหมด ตรงหน้าต่างไม่มีผ้าม่าน แต่มีควันลอยออกมาจากปล่องไฟ ซึ่งใช้ลวดยึดเอาไว้กับหลังคา มิสเตอร์บรูสเตอร์เปิดประตูออกมา มีเสียงเด็กร้องจ้าดังมาจากในบ้าน อีกฝ่ายจึงต้องพูดเสียงดังเพื่อให้พวกเธอได้ยิน
เข้ามาสิอิงกัส เข้ามาผิงไฟให้ตัวอุ่นเสียก่อน ขอบคุณครับ
พ่อตอบ
แต่ผมกลับเลยดีกว่า ตั้ง12 ไมล์กว่าจะถึงบ้าน
ลอร่าขยับตัวออกจากผ้านวมอย่างว่องไว เพื่อไม่ให้ความเย็นเล็ดลอดเข้าไปได้ พ่อส่งกระเป๋าที่มีสายสะพายข้ามไหล่ของแม่มาให้ ภายในมีเสื้อผ้าชั้นในเอาไว้เปลี่ยน ชุดกระโปรงอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีหนังสือเรียนด้วย ลาก่อนค่ะพ่อ เธอเอ่ย
ลาก่อนลอร่า
ดวงตาสีฟ้าของพ่อส่งยิ้มและกำลังใจให้เธอ แต่ระยะทาง 12 ไมล์ มันไกลเกินกว่าจะเดินทางหากันได้บ่อยๆ เธอเลยจะไม่ได้เห็นหน้าพ่อไปอีก2 เดือน เด็กสาวรีบเดินเข้าไปในบ้าน ความที่เข้ามาจากกลางแดดจ้าใหม่ๆ เธอจึงตาลาย มองไม่เห็นอะไรไปครู่หนึ่ง มิสเตอร์บรูสเตอร์แนะนำว่า
คนนี้คือมิสซิสบรูสเตอร์ ลิป นี่คือคนที่จะมาเป็นครู
ผู้หญิงหน้าตาทะมึงทึงคนหนึ่ง ยืนอยู่หน้าเตา กำลังคนอะไรสักอย่างในกระทะ มีเด็กชายตัวน้อยเกาะชายกระโปรงร้องไห้อยู่ หน้าตาเลอะเทอะเปรอะเปื้อน และตรงจมูก น่าจะเอาผ้าเช็ดได้แล้ว สวัสดียามบ่ายค่ะ มิสซิสบรูสเตอร์ ลอร่าพยายามทำเสียงให้ร่าเริงที่สุด เท่าที่จะทำได้ เข้าไปในห้องนั้นแล้วถอดชุดกันหนาวออกเถอะ มิสซิสบรูสเตอร์บอก แขวนมันไว้ตรงหลังม่านตรงเก้าอี้ยาวนั่นแหละ พูดจบก็หันหลังให้ลอร่า แล้วคนน้ำเกรวี่ในกระทะต่อ ลอร่าไม่รู้จะคิดอย่างไรดี เธอยังไม่ได้ทำอะไรให้ขัดเคืองใจมิสซิสบรูสเตอร์เสียหน่อย เด็กสาวเลยเดินเข้าไปอีกห้อง ฝากั้นห้องอยู่ตรงใต้ยอดหลังคาพอดี จึงแบ่งบ้านหลังนี้ออกเป็นสองฟากเท่าๆกัน โครงหลังคาบุกระดาษชุบน้ำมันดินของแต่ละฟากเทลาดลงมาบรรจบกับผนังห้องต่ำเตี้ย ตรงผนังมีรอยยาตามร่องไม้กระดานอย่างแน่นหนา พวกเขายังตกแต่งภายในกันไม่เสร็จ เพราะยังเห็นเป็นโครงไม้เปลือยๆอยู่เลย หน้าตามันเหมือนเพิงพักบนที่ดินของพ่อ แต่หลังเล็กกว่า และไม่มีฝ้าเพดานอยู่ด้านบน อากาศอีกห้องนั้นหนาวมากแน่นอน มีหน้าต่างบานหนึ่ง มองออกไปเห็นทุ่งหิมะรกร้างว่างเปล่า ใต้หน้าต่างมีเก้าอี้ยาวตั้งชิดผนัง เป็นเก้าอี้ยาวแบบที่ซื้อจากร้าน พนักพิงเป็นไม้ทรงโค้ง และที่ปลายด้านหนึ่งมีที่เท้าแขนโค้งขึ้นมา บนเก้าอี้ยาวปูฟูกให้นอนแทนเตียง ตรงปลายสองฟากข้าง ก็มีผ้าม่านสีน้ำตาลแขวนอยู่กับเชือกราวม่านที่ขึงอยู่เหนือหน้าต่าง ทำให้สามารถดึงมาปิดเก้าอี้ยาวได้ ฝั่งตรงข้ามมีเตียงหลังหนึ่งตั้งชิดกำแพง ตรงปลายเตียงมีที่ว่างมากพอให้วางโต๊ะทำงานกับหีบใส่ของได้ ลอร่าแขวนเสื้อโค้ท ผ้าพันคอ ผ้าคลุมศีรษะและหมวก บนตะปูที่ตอกอยู่หลังผ้าม่าน แล้ววางกระเป๋าของแม่บนพื้นข้างใต้นั้น เด็กสาวยืนตัวสั่นท่ามกลางความหนาวเย็น เธอไม่อยากออกไปเจอมิสซิสบรูสเตอร์ในห้องอุ่นๆนั่นเลย แต่มันก็จำเป็นต้องทำ เธอเลยแข็งใจเดินออกไป มิสเตอร์บรูสเตอร์นั่งอยู่ข้างเตาไฟ อุ้มเด็กชายตัวน้อยไว้บนตัก ส่วนมิสซิสบรูสเตอร์กำลังขอดน้ำเกรวี่ลงในชาม โต๊ะอาหารถูกจัดไว้แล้ว มีจานและมีดวางแบบลวกๆ บนผ้าปูโต๊ะสีขาวกระดำกระด่าง และปูไว้อย่างขยุกขยุย ให้หนูช่วยอะไรไหมคะ มิสซิสบรูสเตอร์ ลอร่าทำใจดีสู้เสือ มิสซิสบรูสเตอร์ไม่ตอบคำ เธอโยนมันฝรั่งลงในจานอย่างหงุดหงิด แล้วกระแทกจานลงบนโต๊ะ นาฬิกาบนผนังส่งเสียงกุกกัก เตรียมจะตีบอกเวลา ลอร่าเหลือบไปมองก็เห็นว่าอีก5 นาทีจะ4 โมงเย็น
ช่วงนี้เรากินมื้อเช้ากันสายน่ะ เราเลยกินแค่วันละ2 มื้อ
มิสเตอร์บรูสเตอร์อธิบาย
แล้วมันความผิดใครกันล่ะ ฉันอยากจะรู้จริงเชียว
มิสซิสบรูสเตอร์ตวาดแหว
ทำอย่างกับฉันยังวุ่นวายไม่พอ ต้องทำงานงกๆ ตั้งแต่เช้ายันค่ำใน
มิสเตอร์บรูสเตอร์ขึ้นเสียง
ฉันแค่อยากจะบอกว่าช่วงกลางวันมันสั้น ก็พูดแบบนั้นมาเลยสิ
มิสซิสบรูสเตอร์ยกเก้าอี้ทรงสูงมาวางข้างโต๊ะดังโครม แล้วคว้าตัวลูกชายมานั่งที่เก้าอี้อย่างแรง
มื้อกลางวันพร้อมแล้วจ้ะ
มิสเตอร์บรูสเตอร์บอกลอร่า เธอนั่งลงบนเก้าอี้ตัวที่ว่าง มิสเตอร์บรูสเตอร์ส่งจานใส่มันฝรั่ง หมูเค็ม และน้ำเกรวี่ให้เธอ อาหารอร่อย แต่มิสซิสบรูสเตอร์นั่งเงียบจนหน้าอึดอัด ทำเอาลอร่ากลืนแทบไม่ลง โรงเรียนอยู่ห่างจากที่นี่มากไหมคะ เด็กสาวพยายามถามด้วยน้ำเสียงร่าเริง มิสเตอร์บรูสเตอร์บอกว่า
เดินตัดที่แปลงนั้นไปครึ่งไมล์ เมื่อก่อนมันเคยเป็นบ้านของคนมาจับจองที่ดิน แต่คนนั้นเขาสู้ไม่ไหวเลยยอมแพ้กลับภาคตะวันออกไปละ
จากนั้นเขาเองก็เงียบไปด้วย เจ้าหนูจอมซนพยายามจะคว้าทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะ แล้วจู่ๆเขาก็ปัดจานสังกะสีใส่อาหารของตัวเองหล่นลงพื้น มิสซิสบรูสเตอร์เลยตีมือเขา ทำเอาเด็กชายร้องไห้จ้า เขาเอาแต่กรีดร้องแล้วเตะขาโต๊ะไม่หยุด ในที่สุด มื้ออาหารนั้นก็สิ้นสุด มิสเตอร์บรูสเตอร์คว้าถังใส่นมที่แขวนอยู่บนผนัง และออกไปที่คอกสัตว์ มิสซิสบรูสเตอร์อุ้มลูกชายมานั่งลงบนพื้น ระหว่างลอร่ากำลังช่วยเก็บโต๊ะ เด็กน้อยก็ค่อยๆหยุดร้องไห้ จากนั้นเธอก็เดินไปหยิบผ้ากันเปื้อนจากในกระเป๋าของแม่ เอามาผูกทับชุดกระโปรงสีน้ำตาลสวยแบบเจ้าหญิงของเธอ จากนั้นก็เอาผ้าขนหนูไปเช็ดจานให้แห้ง ขณะมิสซิสบรูสเตอร์เป็นคนล้าง ลูกชายคุณชื่ออะไรล่ะคะ มิสซิสบรูสเตอร์ เด็กสาวถาม หวังว่าตอนนี้มิสซิสบรูสเตอร์จะอารมณ์ดีขึ้นแล้วนะ จอห์น มิสซิสบรูสเตอร์ตอบ ชื่อเพราะดีนะคะ ลอร่ากล่าว ตอนเด็กๆ คนจะได้เรียกเขาว่าจอห์นนี่ แล้วพอโตเป็นหนุ่มชื่อจอห์นก็เหมาะกับผู้ชายดีด้วย ตอนนี้คุณเรียกเขาว่าจอห์นนี่หรือเปล่าคะ มิสซิสบรูสเตอร์ไม่ตอบ ความเงียบมันน่ากลัวมากขึ้นทุกทีทุกที ลอร่ารู้สึกตัวเองหน้าร้อนชา เธอหลับหูหลับตาเช็ดจานไป หลังจากล้างเสร็จ มิสซิสบรูสเตอร์ก็สาดน้ำล้างจานทิ้ง แล้วแขวนกระทะกับตะปู จากนั้นเดินไปนั่งบนเก้าอี้โยก แล้วโยกเล่นด้วยท่าทีเกียจคร้าน ส่วนจอห์นนี่คลานไปใต้เตา และจับหางแมวตัวหนึ่งลากออกมา เจ้าแมวเลยหันมาข่วนเขาจนร้องไห้โฮ แต่มิสซิสบรูสเตอร์ก็ยังโยกเก้าอี้ต่อไป ลอร่าไม่กล้าเข้าไปยุ่ง จอนนี่กรีดร้อง แต่มิสซิสบรูสเตอร์ก็ยังโยกเก้าอี้ต่อไปไม่พูดไม่จา ลอร่านั่งลงบนเก้าอี้ข้างโต๊ะอาหาร แล้วมองออกไปยังทุ่งหญ้าด้านนอก ถนนนั้นตัดตรงผ่านทุ่งหิมะ แล้วทอดไปไกลสุดสายตา บ้านของเธออยู่ห่างไป 12 ไมล์ ตอนนี้แม่คงกำลังเตรียมมื้อเย็นอยู่ แครี่คงกลับมาจากโรงเรียนแล้ว พวกเขาคงกำลังหัวเราะพูดคุยอยู่กับเกรซ พ่อจะเดินเข้าบ้านมาแล้วอุ้มเกรซขึ้นมากอด เหมือนอย่างที่เคยกอดลอร่าสมัยเธอยังเด็ก ทุกคนคงจะนั่งคุยกันต่อตอนกินมื้อเย็น หลังจากนั้นพวกเขาจะนั่งอ่านหนังสือกันอย่างสบายๆใต้แสงตะเกียง ระหว่างที่แครี่ท่องหนังสือ หลังจากนั้นพ่อก็จะเล่นฟิดเดิลให้ฟัง ภายในห้องมืดลงทุกทีทุกที ลอร่ามองไม่เห็นถนนแล้ว ในที่สุด มิสเตอร์บรูสเตอร์ก็หิ้วถังนมกลับมา จากนั้นมิสซิสบรูสเตอร์ก็จุดตะเกียง เธอกรองนมใส่ถาดและเอาไปเก็บ ส่วนมิสเตอร์บรูสเตอร์นั่งลงกางหนังสือพิมพ์ออกอ่าน ทั้งสองคนไม่พูดไม่จากันเลย ความเงียบนี้มันช่างน่าอึดอัดมากขึ้นทุกที ลอร่าไม่รู้จะทำอะไรดี ตอนนี้ยังเร็วเกินกว่าจะเข้านอน ภายในห้องก็ไม่มีหนังสือพิมพ์ หรือหนังสืออื่นให้อ่าน แล้วเธอก็นึกถึงหนังสือเรียนขึ้นมาได้ เลยเข้าไปในห้องนอน ทั้งที่เย็นและมืด แล้วล้วงกระเป๋าของแม่จนคลำเจอตำราประวัติศาสตร์ จากนั้นก็ถือมันเข้ามาในครัว นั่งลงบนเก้าอี้ข้างโต๊ะตัวเดิม แล้วเริ่มท่องหนังสือ อย่างน้อยก็ไม่มีอะไรขัดขวางไม่ให้ฉันอ่านหนังสือ เด็กสาวคิดอย่างมุ่งมั่น เธอเจ็บปวดราวกับถูกทุบตีมา ทว่าพอตั้งใจจดจ่ออยู่กับประวัติศาสตร์ เธอก็ค่อยๆลืมว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ในที่สุด เธอก็ได้ยินเสียงนาฬิกาตีบอกเวลา 2 ทุ่ม เธอลุกขึ้นแล้วบอกราตรีสวัสดิ์อย่างสุภาพ มิสซิสบรูสเตอร์ไม่ตอบคำ แต่มิสเตอร์บรูสเตอร์ตอบกลับมาว่า
ราตรีสวัสดิ์จ้ะ
ภายในห้องนอน ลอร่าถอดเสื้อผ้าและกระโปรงชั้นในออกทั้งที่ตัวสั่น และเอาชุดนอนผ้าสักหลาดมาสวมแทน จากนั้นก็ซุกตัวเข้าไปใต้ผ้าห่มบนเก้าอี้ยาว และดึงผ้าม่านมาปิด ถึงหมอนจะยัดไส้ด้วยขนนก อีกทั้งยังมีผ้าปูและผ้านวมหลายผืน แต่เก้าอี้ยาวนั้นแคบเหลือเกิน เธอได้ยินเสียงมิสซิสบรูสเตอร์พูดรัวเป็นชุดด้วยความฉุนเฉียว ลอร่าดึงผ้านวมขึ้นมาคลุมโปง มีเพียงปลายจมูกโผล่มาเจอกับความเย็น แต่เธอก็ยังได้ยินเสียงโวยวายของมิสซิสบรูสเตอร์อยู่ดี สมใจคุณละสิ แต่ฉันต้องเลี้ยงคนอีกทั้งคนนะ แล้วเธอก็ยังได้ยินว่า ที่นี่มันบ้านป่าเมืองเถื่อนชัดๆ ครูสอนหนังสือนะเหรอ ใช่สิ ฉันเองก็เคยเป็นครูนะ ถ้าฉันไม่ได้แต่งงานกับ ลอร่าคิดในใจว่า หล่อนแค่ไม่อยากรับครูเข้ามาในบ้านเท่านั้นเอง ต่อให้เป็นคนอื่นมา หล่อนก็คงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟอย่างนี้เหมือนกัน เด็กสาวพยายามเลิกฟังและข่มตานอน ทว่าตลอดทั้งคืนนั้น แม้จะหลับไปแล้ว เธอก็ยังต้องระวังไม่ให้เผลอตกเก้าอี้แคบๆนี่ แถมยังหวาดหวั่นกับการสอนหนังสือวันแรกในวันพรุ่งนี้อีกด้วย ฟังจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ